ไม่แพ้กันเลย ปลาห้าวหาวพี่น้อง เบิ่ง ปลาบ่อนเต็มเลย นะ ฝนที่ตกบ้าง ปลาสีหาวๆครับผม ครับผมพี่น้องเดี๋ยวพามายามรอบตอนนี้ครับผม เบิ่งน้ำปลาหาวอยู่ เดี๋ยวมาดูกัน รอบหลังนี้ต้องมีอาการครับผม เหมือนปลาจะเข่านะครับ มีอาการ หมาเห่าอย่างวะ เนี่ยพี่น้อง หลังนี้เหมือนจะมีปลาเข้า วันนั้นก็เข้าไปเจ็ดตัว <laughs> หลังเดียว เอาเบิ่งมือนี่ เข่าจักตัว เหมือนมีเข่าครับ ตัวหนึ่ง สองครับผมอีกสาม ไม่แพ้กันเลย จักตัว โอ้ย น้อง จังอีกแล้วครับผม หนึ่ง โอ้ ใหญ่สอง เอามา โอ้โห จ่ายแล้วพี่น้อง สามตัวครับผม โอ้โห ใหญ่อีกแล้วใหญ่อีกแล้ว หนึ่งสอง สาม โอ้โหพี่น้องใช้ได้ครับผม จัดสาม บอลุดสองโอเคแล้วครับผม <laughs> ข่าวดีครับ ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีกันตอนเช้าๆครับ นี่เราก็ได้มา สามโตพี่น้อง หลังเดียวครับผม ถือว่าหมาน ถามมาคุ้มกับคุ้มเลยละครับเกินคุ้มละ หลังเดียว สามตัวแล้วก็ตัวใหญ่ๆด้วยครับ มันถือว่าเข่าหลายก็ดีว่ามันออกว่า แต้มแรกครับผมพี่น้อง หมามันเห่าอย่างไร แต้มที่ สอง ไซโลครับผมพี่น้อง แต้มที่ สาม โอเคครับผม มาพี่น้องสรุปยอดครับผมปลาช่อนเราก็ เข้ามาหลังเดียวครับผมแล้วก็ได้ปลาบูมีสามตัวพี่น้องเขาคือกันพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาชั่งปลาช่อนกันครับผม หลังเดียวคุมเลย ตัวใหญ่ น้ำมันแห้งลงเยอะแล้วครับปลาไม่เข้า แต่พอได้อยู่พี่น้องเนาะ แต้มแรกครับผมโลสอง ตัวที่สองโลโลหนึ่ง อยู่ไหนครับเจ็ดขีดแปดขีดนะ ตัวนี้อยู่ที่เจ็ดขีด โอเคครับผม สรุปยอดของเราก็ ช่อนสามตัวแล้วก็ปลาบูอีกสามตัวมันมาใกล้กันแล้วครับผมพี่น้องสวัสดีครับ